เนาะ
สวัสดีสำบายดีจ้า
บ่หลายปานใดว่าซ้ำนี่
มื้อนี้ก็มาเบิ่งงัวน้อย
หือ
เมื่อเลี้ยงจ้า
ข่อยว่าพอเลี้ยงเนาะ
เบิ่งงัวน้อยเมื่อเลี้ยง
พอเลี้ยง
หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ได้สองโตซ้ำนี่เนาะข่อยว่าเนาะ
เอาซื้องัวเมื่อเลี้ยงจ้า
ฮะ
งัวช่วงนี้มันพอฟังแหน่ราคา
นี่เถิก
เอาเมื่อปล่อยไว้
จะคือจัก
นำไร่นำนา
อ๋อต้นต้นนี้สิบห้า
ถือไปเอ่อคิดว่าสิซื้อจักสี่ตัวจ้ะงัวน้อยจะเอารุ่นนี้ละเอารุ่นนี้ละ
สิบห้า สิบสองมันจังตัวมันใหญ่นึงสั่น
เอารุ่นนี้
ฮะบ่แม่นดอกเว้ย
ว่าไปปล่อยไว้ ได้กำไรเล็กๆน้อยๆก็เอาเนาะจ้ะเนาะ
อยากได้ไปเลี้ยงอยู่
ช่วงนี้หญ้ากำลัง
เนาะ โอ้ย
เขียวอ่อนนำตามทุ่งไร่ทุ่งนานะจ้ะ
ขายมัน ขายงอขี่รถก่อน
มื้อนี้ก็ได้มาเถิกหนึ่งแม่หนึ่ง
เอาเข้าไป
ไปแก่เอาใส่รถไถมา
ไป
จะเมื่อใบหน้าเด้จ้ะนี่ เอาเมื่อใบหน้า
อ่ะขี่ไป
หญ้าอยู่หน้าหน้าหลายนะจ้ะ นี่ล่ะชีวิตเกษตรกร หน้าอยู่หน้าก็ปลูกผักเด้อพี่น้องปลูกผักแป้นเด้อจ้ะ รายได้เสริมจ้ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวอยู่หน้า ก็ปลูกผักแป้น เว้นมา แดดอ่อน ก็ตัดผักแป้นไปส่งพี่น้องเอ้ยนี่ ผักแป้นก็ ราคาดีดีจ้ะ ช่วงนี้โลละสามสิบบาท ตัดมื้อละยี่สิบโลจ้ะ บ่ทันได้ขยายออกอีกสิขยายออกอีกอยู่ ตัดมื้อละยี่สิบโลไปส่งเพิ่น เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดขนมกุ้ยช่ายแหน่เฮ็ดผัดไทยแหน่จ้ะเฮ็ดหลายอย่างจ้ะเพิ่นสั่ง แทบบ่ทันเพิ่นพู้นล่ะจ้ะ เฮ็ดหลายอย่างเลี้ยงงัวเพราะว่าเฮ็ดนี่ก็ เลี้ยงงัวแหน่ปลูกผักแป้นแหน่เนาะจ้ะเพราะว่า บ่ทันได้เฮ็ด